สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับถ้าหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับของสมาชิกจากวง ทู พี เอ็ม นะครับนั่นก็คือชานซองนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการของชานซองนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่ชานซองเนี่ยจะไม่ต่อสัญญากับทางค่ายต้นสังกัดอย่าง JYP Entertainment นะครับรวมไปถึงชานซองนะครับก็ได้มีการประกาศเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ชานซองเนี่ยจะแต่งงานกับแฟนสาวของชานซองนะครับพร้อมกับต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่ของครอบครัวหรือว่า baby ของชานซองนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่ได้มีการประกาศออกมาจากทางชานซองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยตามเข้ามามากมายเลยแต่ว่าหลายๆคนนะครับก็ออกมาแสดงความยินดีให้กับอีกเส้นทางนะครับที่ชานซองเนี่ยเลือกที่จะเดินนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานนะครับไปมีชีวิตคู่ไปมีครอบครัวที่มีความอบอุ่นของชานซองนะครับรวมไปถึงการตัดสินใจไม่ต่อสัญญานะครับแล้วก็จะเริ่มเดินทางในทางด้านการแสดงอย่างจริงจังนะครับนอกจากแฟนๆนะครับจะออกมาร่วมแสดงความยินดีนะครับก็ยังมีสมาชิกจากวง ทู พี เอ็ม นะครับอย่างแทคยอนได้มีการออกมาโพสต์ให้กำลังใจกับชานซองนะครับหลังที่ได้มีการประกาศแต่งงานแล้วก็จะไม่ต่อสัญญากับทาง JYP Entertainment นะครับโดยแทคยอนจาก ทู พี เอ็ม นะครับก็ได้มีการโพสต์ให้กำลังใจชานซองนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่ประกาศการแต่งงานแล้วก็แสดงความยินดีกับเรื่อง baby นะครับเรื่องสมาชิกใหม่ของครอบครัวของชานซองนั่นเองแทคยอนนะครับได้มีการโพสต์ในโซเชียลของชานซองนะครับโดยมีข้อความนะครับว่าชานซองสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของเราไม่ว่านายจะเลือกเดินทางเส้นไหนฉันจะคอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจและจะอยู่เคียงข้างนายเสมอไปยินดีด้วยและขอให้มีความสุขมากๆฉันรักนายนี่ก็คือข้อความที่แทคยอนนะครับให้กำลังใจกับชานซองนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเรื่องนี้นะครับก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับสมาชิกจากวง ทู พี เอ็ม นะครับไม่ว่าจะเป็นแทคยอนแล้วก็ชานซองนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอย support กันอยู่เสมอนะครับไม่ว่าตอนนี้นะครับแทคยอนเนี่ยจะทำงานเดี่ยวของตัวเองแล้วก็ไปได้ดีมากๆนะครับสำหรับสายนักแสดงนะครับในตอนนี้นะครับชานซองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จะไม่ต่อสัญญากับทาง JYP แต่ว่าก็ยังคงจะเป็นสมาชิกของ ทู พี เอ็ม อยู่ตลอดไปนะครับชานซองนะครับก็ได้มีการบอกกับแฟนคลับต่อนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยชานซองนะครับจะเริ่มเดินทางในสายนักแสดงเนี่ยให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำงานเดี่ยวของตัวเองเนี่ยอย่างดีที่สุดนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงนะครับชานซองเนี่ยก็จะยังคงเป็น ทู พี เอ็ม นะครับจะยังเป็นน้องเล็กที่น่ารักเป็นน้องเล็กที่ดีกับพี่ๆทุกคนในวงอยู่เช่นเคยนะครับหลังจากที่หมดสัญญานะครับชานซองเนี่ยก็จะเริ่มมีการทำงานเดี่ยวของตัวเองนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี plan นะครับเกี่ยวกับการจัดพิธีแต่งงานนะครับสำหรับชานซองแล้วก็แฟนสาวยังไงก็มารอดูงานแต่งงานของชานซองแล้วก็แฟนสาวนะครับว่าจะออกมาน่ารักอบอุ่นขนาดไหนนะครับและอีกไม่กี่เดือนในต่อจากนี้นะครับก็จะได้เจอกับเด็กน้อยนะครับสมาชิกใหม่ของครอบครัวของชานซองแล้วก็ภรรยาของชานซองนะครับมาคอยดูกันนะครับว่า baby น้อยของชานซองเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนนะครับทุกคน ใครที่เป็นแฟนคลับของชานซองแล้วก็แทคยอนเนี่ยคงจะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ตื้นตันใจมากๆนะครับในความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองพี่น้องในวง ทู พี เอ็ม นี้นะครับนอกจากแทคยอนแล้วเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงให้กำลังใจแล้วก็ support ชานซองอยู่นะครับแต่แค่ว่ายังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงและก็ยังไม่ได้เป็นข่าวแค่นั้นเองนะครับทุกคนยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ ทู พี เอ็ม เนี่ยก็รอติดตามผลงานต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆของสมาชิก ทู พี เอ็ม หลังจากนี้กันต่อไปได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ยังคงมีงานเดี่ยวแล้วก็มีหน้าที่ของตัวเองในวงการบันเทิงกันอยู่นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากแสดงความยินดีหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงนะครับในเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนหากว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับชานซองแทคยอนแล้วก็วง ทู พี เอ็ม นะครับเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง OMK Podcast ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคนที่กดติดตามแล้วเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ